มาแล้วไปบอกในกลุ่มหน่อยหนูมาแล้ว หนูมาแล้วเนี่ย คนดูหนู500กว่าเองหนูจะร้องแล้ว หนูจะร้องแล้ว ขอบคุณ100ถั่วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์บนห้องแหละแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวบอกให้ขอบคุณครับ เนี่ยถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเขาไปเปิดประตูก่อน คือลามกอ่ะ คือลามกปะ ห่อหีบเธอห้อมปะ อะไรก่อน อะไร เตะซะ หนูเตะแล้ว ไม่น่ารักเลยอ่ะ มีแฟนได้ยัง ยังไม่มีค่ะ ฝนตกไหมตกหนักมากแบบหนักมาก อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ทราย แล้วตอนหนูสวด ตอนที่พระสวดศพใช่ไหมแล้วหนูไปนั่งอยู่อะ ไฟดับ10 รอบ 10 รอบจริงๆ ขนลุก พูดแล้วขนลุก หนูแบบตกใจหนูไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยหนูเป็นคนที่กลัวทุกคน หนูเป็นคนที่กลัวเรื่องแบบนี้ไง ล้างเท้าด้วยนะก่อนเข้าบ้านโอเคค่ะ งานศพ น้องของ แม่เฒ่า น้องของยายอ่ะ นี่ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณถั่วจาก พี่เกวลินหรือเปล่า ว้าว หนูได้อันนี้อีกแล้ว ขอบคุณถั่วจากพี่เนตตี้ค่ะ พรุ่งนี้หวยออกขอเลขหนูก็หนูไม่มีหรอก หนูไม่มีให้หรอกพี่เอาชิบหายแล้วประตูอยู่ด้านนู้น เปียกเด้อ แต่หนูว่าต้องมีหนึ่ง ต้องมีหนึ่งหรือห้านี่แหละ สองอย่างนี่แหละ ทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ
ตอนที่หาลงแล้ว
ขอบคุณค่ะ วิ่งไปพี่ตูนวิ่ง
มาแล้ว
เฮ้ยน่ากินอ่ะนี่เขาทอดปะ
ใช่แม่เอามาทอด ยังไม่ได้ทอดเลยน่าไปก่อน
ขอบคุณถั่วจากพี่ จิราค่ะ วันนี้มีของหนูมาส่งไหมอ่ะ
เนี่ยมีกล่องนึงข้างบนเนี่ย
นะโพนะโพนะโพ นะโพนะโพนะโพ
เนี่ยนางนี้นะหนักๆมันจะเป็นขนมอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นั้น
ครีมมั้ย
จากพี่ตูนเรา ที่แพ็คของอ่ะแบบปริ้นอ่ะหนูซื้อมาใหม่แล้วอันเก่ามันหาย ของหนูหายเฉยแล้วหนูอุตส่าห์ซื้อมาตอนนั้น2,000 กว่า
ไปกับอันนู้นแล้ว
ใคร เอา ค่าจ่าย ใครจะสั่งของสั่งได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้หนูจะได้หนูไม่เขียนแล้วหนูไม่ต้องเขียนแล้ว เพราะว่าหนูเนี่ย ซื้อที่ปริ้น สำหรับแพ็คของมาแล้วคือหนูเคยมีแต่ว่า มันหาย มันหายแล้วแหละ เสื้อลายวัวมีค่ะ รักษาดีๆมาพักผ่อนคือช่วงนี้ทุกคน งานศพเลย สั่งไปแล้วจ่าย2 ชุดใช่หนูจำพี่ ซ้ายได้ คืองานศพการบ้านเพราะว่าจะสอบกลางภาคแล้วคือต้องรีบเคลียร์ก่อนเลย แล้วแบบ ไม่ทันอ่ะทุกคนแล้วต้องไลฟ์สดต้องทำงาน อีกอ่ะ สุดๆแบบ
มากทุกคนแบบโคตรเยอะอะ แบบ
สู้ๆนะคะคนเก่งขอบคุณนะคะ ดีกันหมิวอ่ะจาดไหมตัวนัว ไม่ตึ้งไหนเลย ทำดิ
สักครู่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะน้องลินกำลัง เตรียมสถานที่ในการไลฟ์สดนะคะโอ้โหตื่นเต้นมากเลยค่ะมีใครตื่นเต้นบ้างคะ ฮอบค่ะ สวัสดีนะคะ 1,000 คนด้วยนะคะ น้องลินกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะตอนนี้นะคะพอยังนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่านะคะ ข้อห้วย3ตัวเหรอคะ
เดี๋ยวว่ามีหนึ่งกับเมีย
น้องลินว่ามี1กับมี5พี่ว่าน่าจะมี8กับมี2 พี่กันน่ารักขอบคุณมากนะคะทุกคนอันนี้เป็นไลฟ์สดของน้องลินนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าเฮ้ยมาอะไรน้องลินทำไมหน้าเป็นแบบนี้แล้วน้องลินหน้าเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่ค่ะเพราะว่าน้องลินกำลังเตรียมเคลียร์อุปกรณ์อยู่นะคะทุกคน86ต้องมา <laughs> รีวิวบ้านหน่อยตอนนี้เราอยู่ในห้องน้องลินนะคะห้องยังไม่ได้จัดเลยเพราะว่าน้องลินทางแพ็คของนะคะอาจจะมีแบบรกๆสักนิดแพ็คของขายของนะคะมีชุดนอนแล้วก็มีรองเกือกนะคะทุกคน ซึ่งก็มีเนี่ยมันโตการบ้านมันอาจจะรกสักนิดหนึ่งแต่ว่าห้องน้องลินจะเป็นสัดส่วนนะคะส่วนนี้จะเป็นโซนนี้เราพูดกลางดีกว่าค่ะทุกคน โซนนี้มันจะเป็นโซนทำงานโซนนั่งทำการบ้านโซนไลฟ์สดของน้องลินนะคะส่วนอีกโซนหนึ่งอ่ะน้องจะเป็นแบบโซนแต่งตัวแล้วก็โซนห้องนอนนะคะจะแบ่งเป็น2โซนค่ะน้องลินไม่ได้อาบน้ำค่ะน้องลินเตรียมไฟไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องลินเพิ่งมาจาก งานศพนะคะเมื่อกี้ก็เลย มันเลยเวลาไงเพราะว่าพระสวด ได้ใต้ก็ได้ค่ะเพียนอยากแหล่งตายแล้วพอเพียนแค่ลิ้นแล้วอะไรแหล่งกลางแต่ว่าแฟนคลับน้องลิน แบบแหล่งตายเพเลยฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่กันใช้โทรศัพท์รุ่นOppo Reno 10X Zoom ค่ะ
ฉันเหมาะกับการไล่มาว่าเรือ
<laughs> คือที่พี่มองกับการไล่พอพี่แรงหมาค่ะทุกคนค่ะ พี่ทนอยู่บาทอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะสบายดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนสบายดีแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากๆนะคะสำหรับใครที่ฝนตกก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เมื่อกี้วิ่งทำไมฝนตกทุกคนถ้าไม่วิ่งคือเปียกเลย พี่กันน่ารักจังคิดถึงขอบคุณมากนะคะเนี่ยเวลาพี่ไลฟ์สดปุ๊บเวลาพี่ไลฟ์สดปุ๊บนะทุกคนต้องถามอายุเท่าไหร่ทุกคนคือพี่ไม่อยากบอกอายุเล่าแบบพอพี่แบบอายุมากแล้วใช่ไหมพออายุมากแล้วมันไม่อยากบอกไงคือมันบัตรสีไงถ้าเอาจริงๆคือพี่อยากอายุแค่18ไง จริง ขอบคุณของขวัญจากพี่ไอด้วยนะคะ ขอบคุณรองเกือกจากพี่ไอด้วยหนูแพรวอยู่ข้างล่างค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งมาน้องลินมาแล้วนะคะ เน่ๆนั่งเลยค่ะ เต้นให้ดูหน่อย
เออแดนเซอร์มืออาชีพไง
ไม่มีดนตรีนะคะทุกคน ไม่มีดนตรีนะคะเต้นให้ดูแล้วค่ะเต้นให้ดูแล้วขอบคุณมากค่ะลอง <laughs> เฮ้ใช้ให้เต้นก็คือต้องเต้นเลยนะคะไม่มีดนตรีก็ต้องเต้นนะคะ แพรอยู่ข้างล่างพี่ไอบอกว่าพักก่อนนะคะ18หรือ28พี่กันเฮ้ยเอา18พอกันเองลดได้ค่ะเรื่องอายุมันไม่ใช่เป็นเรื่องตลกนะคะ พอฟังอายุปุ๊บชักหายผิงเลยนะคะบอกไว้ ร้องเพลงด้วยใส่รีค่ะปกติพี่ก็พูดไม่ชัดพอใส่รีปุ๊บอ่ะพ้นเลยค่ะ
พ้นเลย พ้นเลยโทษนะคะเรา
มาแล้วพี่ลิลลี่มาแล้วยูฮู มาเร็วมาเร็ว ไปเลย
วีเจคนต่อไปพี่ไอบอก
เนี่ยไม่ปัก
พี่กันไม่ได้พูดมากพี่กันพูดเก่งใครๆก็อยากพูดกับพี่กันหนูยังรู้สึกแบบนั้น
พูด
จริงๆ
ค่อยหลุดเลยอ่ะ
พี่กันพูดไวมากฟังไม่ออกแล้วเรา ดูแลสุขภาพด้วย เสื้อตัวเท่าไหร่คะลายวัวลายวัวใช่ไหมมัน จะเป็นเสื้อแบบ oversize แต่ว่า ยังไงอ่ะ
Free size ไหม
ใช่ใช่ใช่
Open ได้ถึง42
ใช่แล้ว เสื้อนะคุณเคยได้ไหมไม่เคย แต่ว่า
คนแรก
มันไม่ได้เป็นเสื้อยืดนะมันเป็น ผ้าแบบบังคับอะแต่มันก็ free size นะแต่มันตัวใหญ่เขาเรียกว่า oversize ร้านที่หนูสั่งมา เสื้อตัวละ125ส่วนชุดนอนชุดละ130นะคะชุดละ130ค่าส่ง50บาทรองเท้าคู่ละ79บาท รองเท้าคู่ละ79แล้วก็ยังมีเสื้อแฟชั่นอย่างทุกคนเห็นไหมวันนั้นที่หนูใส่สีดำอะสีดำสามเหลี่ยมวันนั้นที่หนูลงรูปอะ ตัวละ109บาท ตอนนี้คือพยายามจะ หาโปรแบบ ให้มัน โอเคกว่านี้ ขอบคุณค่ะพี่ทรายเป่าพี่เองพี่ชื่ออะไรอ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้ยวันนี้จะ3 ดาวแล้วไวมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับพี่ทราย วันนี้มี PK ไหมก็ ถ้าไลฟ์ตรงกับคนที่เคย PK ด้วยก็ PK ได้ขอบคุณค่ะพี่ไอ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครว่างอยู่บ้าง อุ้ย มีไล่ไหมวันนี้ ถามพี่เปาแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่เปามีอะไรบอก พี่ชื่ออะไรอ่ะ แต่ชื่อพี่เท่นะบอกพี่แห้งอ่ะ
โอเค thank you อะไรเหรอ
อ่ะ ไม่อยากPK คนว่า Occupation occupation มันสีนาบาร์มันสีนาบาร์ ดูสินค้าได้จากทางไหน อยากเปิดให้ดูนะคะ ร้านหนูผู้ติดตาม มีอยู่ ตอนนี้สั่งได้ผู้ติดตามมีอยู่ 111,000 นะคะ พี่ไม่ได้เติมวันนี้พี่มาเป็นคนดูแลขอบคุณมากค่ะพี่คือพี่ไม่ต้องให้อะไรหนูก็ได้แต่ พี่ให้หนูเยอะแล้วไง อ๋อใช่มันมีกระเป๋าด้วยนะคะทุกคนนี่ IG ร้านหนู นี่นะคะ IG ร้านอ้าวแมว IG ร้าน หนู นี่นะคะ IG ร้านหนู LILY_STORE_ 2 อันขอบคุณถั่วจากพี่ปุ๊กปิ๊กค่ะนี่นะคะ กระเป๋า น้องวัวอันละ125 บาท อันนี้เสื้อ125 บาทนะ แล้วก็ชุดนอนอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าที่มารอบใหม่รอบนี้เพราะว่าชุดนอนแบบสีนี้มันหมดแล้วมันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ขอบคุณ ถั่วจากพี่ปานทิพย์ด้วยนะคะมันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แหละเนื้อแต่ว่าไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอ่ะมันจะเป็นสีดำแล้วก็ มีสีขาวด้วยสีขาวก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนไซส์นะคะไซส์ชุดนอนเนี่ยจะเป็น free size ประมาณอก38ถึง42เอว24ถึง36คือคนที่อก38ถึง42แล้วก็เอว24ถึง36อ่ะใส่ได้สะโพก46หนูใส่ชุดนอนเนี่ย หนูพับข้อหนึ่งนะหนูพับข้อหนึ่งเลยไม่มีปลายทาง มี หนูตอนนี้หนูเพิ่งสมัครผีไส้ดำเป็นของลินไส้ได้ผีฟิวตอนนี้หนูสมัครอันนู้นแล้ว True Money Wallet หนูสมัคร Wallet แล้ว ใครที่โอน Wallet ก็โอนได้แล้วแล้วก็ตอนนี้หนูมี2อย่างก็คือกสิกรกับ Wallet นะคะ ทุกคนอย่า CF ในนี้นะเพราะว่าหนู หนูขายในจีแต่ว่าตอนนี้หนูกำลังจะปรับระบบใหม่ ให้มี ให้ซื้อใน ไลน์แต่ว่าใช่ไลน์เอ็ดแต่ว่ากำลังจัดการอยู่ว่าจะทำยังไง ต้องวางแผนใหม่ จะมีเพลงใหม่มาอีกไหม ก็มีค่ะ 2-3 เดือนนี้แหละ